ครับผมสวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วกับสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมื้อนี้มีเรื่องประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหวยลาวพัฒนานะครับมื้อนี้วันที่หนึ่งบ่มีหวยลาวออกเด้อนะครับแต่ว่า ปกติแล้ว หวยลาวพัฒนาจะออก วันจันทร์พุธศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์มาที่นี่ทางลาวเพิ่นก็เลยมีเลขตัวใหม่ครับเป็นหวยสิบสองราศี หวยสิบสองราศีพี่น้องออกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสครับทั้งนี้ในปัจจุบัน หากเพิ่มผลิตภัณฑ์สลากสิบสองราศีแล้วจากเดิมที่หวยลาวพัฒนาจะออกรางวัลสามครั้งคือวันจันทร์พุธและศุกร์เมื่อเพิ่มผลิตภัณฑ์สลากและเพิ่มวันออกอากาศคือวันอังคารและวันพฤหัสก็จะกลายเป็นออกรางวัลห้ารางวัล พี่น้องเอ้ยผู้ใดมื้อนี้ผู้ใดมีสิ้นมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่เด้อห้าวันรวดกับหวยลาวครับลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์ สลากสิบสองราศี เงินรางวัลกว่าหนึ่งแสนล้านเอ่อหนึ่งร้อยล้านกีบ พี่น้องหนึ่งร้อยล้านกีบคุณเด้อ เอา อังคารพฤหัสสรุปว่าจันทร์ถึงศุกร์มีแนวทางของลาวทุกมือครับ อ้าว ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งมืออื่นเพื่อจะมีการถ่ายทอดสดนำการออกสลากสิบสองราศีครับ เอาพี่น้องโชคดีโชคดีมันมันปีใหม่นะครับเด้อสวัสดีปีใหม่ครับอวยพรให้ทุกท่านแข็งแรงร่ำรวยมีสุขอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ